จดทะเบียนใช่ก็ต้องไปจดทะเบียนนะฮะ
ทางทะเบียนด้วยอ่าถึงจะถูกต้อง
มันในการไอ้สัญญาขายฝากเนี่ยมันไม่ต้องไปฟ้องร้องกันตามกฎหมาย
ครับ
คือมันกรรมสิทธิ์มันโอนไปเลย
มันโอนไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อหมดระยะเวลาการไถ่ถอนคืนเนี่ยเขาไอ้ทางเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่ต้องไปฟ้องเพื่อจะไปบังคับคดีนำไปขายทอดตลาดหรือจะต้องใช้คำสั่งศาลไปโอนทางทะเบียนคือไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ว
ครับ อืม เพียงแต่ว่าเราเวลาเราเอาเงินไปวางทรัพย์แล้วเนี่ยนะครับทางเจ้าพนักงานวางทรัพย์ก็จะมีหนังสือแจ้ง
ครับ ใช่
ให้ ผู้รับซื้อฝากเนี่ยนำโฉนดที่ดินมาแล้วก็มารับเงินใช่ไหมฮะอ๋อแล้วเขาก็จะเรียก
ครับ ใช่ฮะ ฮะ
ตัว ผู้ขาย
อ่า
ไปดำเนินการ จดทะเบียน
จดทะเบียน
ไถ่คืนเอง
ไถ่คืนนะฮะ
ไม่ต้องเป็นคดีใช่ไหมไม่ต้องฟ้อง
อ่าไม่อ่าตรงนั้นนะฮะแต่ถ้าในกรณีว่าไม่ไม่ไถ่ถอน
ครับ
อันนี้เขาไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไรแล้ว นะฮะผู้ผู้รับซื้อฝากไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไรแล้ว
อืม ครับ
ถ้าครบกำหนดแล้วไม่มาไถ่ถอนเนี่ย คือจบแล้ว
ก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ผู้รับซื้อเนี่ย ก็สามารถจำหน่ายจ่ายโอนขายที่ดินแปลงนั้นกับใครก็ได้
โอ้ทีนี้ได้เลย ครับใช่
อืม
นะฮะนั่นคือเรื่องการขายฝาก นะฮะ
อืม
มันจะไปเชื่อมโยงครับ
ครับ
กับสัญญาอีกประเภทหนึ่ง
คือ
ที่เราจะพูดกันต่อไป เชื่อมโยงกันเนี่ยในในในความหมายคือลักษณะ อ่าแตกต่างกัน
ครับ
ก็คือสัญญาจำนอง
อืม
อ่าสัญญาจำนองที่ดินนะฮะตอนนี้วันนี้เนี่ยเราเน้นไปที่
อืม เรื่องเรื่องอสังหาริมทรัพย์คือที่ดินเป็นหลัก
อ่า อ่าเรื่องที่ดินที่ดินเป็นหลักนะฮะ
ครับทีนี้มันจะแตกต่างกันยังไง
อ่าแตกต่างกันตรงไหนยังไงเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเราไปพักก่อน
อ่ะแล้วฮะ <laughs> ครับได้ได้
ครับ
ครับผม
ได้บอกกับเธอวันนั้นบอกเธอให้จำเอาไว้ ถึงยังไงจะช้ายังไงก็ต้อง มา กลับมาเจอเธอวันนี้กลับมาตามคำสัญญา พูดกันตอนจะร่ำลาก่อนจากกันไกล แต่ฉันรู้ฉันรู้เหมือนฉันหายหน้าไปนานอาจดูเหมือนฉันฉันละทิ้งสัญญาที่บอกไป แต่เห็นไหมเห็นฉันไหมว่าฉันคือคนเดิมกลับมาแล้วและไม่เคยจะเปลี่ยนไป สัญญาต้องเป็นสัญญา สัญญาว่ามา มา เมื่อใดที่ใครให้คำสัญญา ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ ไม่ใช่แต่เธอเท่านั้นที่เฝ้าอดทนรอฉัน ฉันเองก็เฝ้ารอเหมือนเหมือนเธออยากกลับคืนมาตรงนี้อยากกลับคืนมาพบเจอ นับวันได้พบเธอไม่ต่างกันเลยแต่ฉันรู้ฉันรู้เหมือนฉันหายหน้าไปนานอาจดูเหมือนฉันฉันละทิ้งสัญญาที่บอกไป แต่เห็นไหมเห็นฉันไหมว่าฉันคือคนเดิมกลับมาแล้วและไม่เคยจะเปลี่ยนไป สัญญาต้องเป็นสัญญา สัญญาว่ามาต้องมา เมื่อใดที่ใครให้คำสัญญา ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ ที่ได้พูดไป จากนี้ทุกๆครั้งทุกครั้งที่เราเจอฉันก็ให้รู้ให้รู้ว่าจริงใจ ทุกถ้อยคำที่เคยพูดไว้ ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ ฉันจะไม่ขอเป็นอยู่ ให้เธอเชื่อฉันเถอะ ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ สัญญาต้องเป็นสัญญา ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ
ครับ
ครับ
สัญญาต้องเป็นสัญญาอีกนะครับ
อ่ากลับมาพบกันในช่วงที่สองนะฮะสัญญาต้องเป็นสัญญานะฮะ
ครับ อืม
นี่คืออย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดหากว่า ช่วงหาเสียงเนี่ยนะครับ
ครับหาเสียงอะไรครับ
มีนักการนักการเมืองมาหาเสียง
อืม
นะฮะ เขาก็มาบอกว่าไอ้อย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวจะทำไอ้นั่นไอ้นี่อย่างเงี้ยพอถึงเวลาชาวผมมาหาเสียงที่บ้านผมผมก็บอกเอางี้ดีกว่า <laughs> ทำทำทำสัญญาเลย
อ๋อ
จับทำสัญญาเลยนะฮะอย่างนี้เรียกว่าสัญญาต้องเป็นสัญญาใช้ได้ <laughs> ไม่รู้นะ
<laughs> ใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้หรือเปล่านี่นะ
ต้องลอง ประท้วงกันดู
เออต้องลองดูนะ
<laughs> ครับ
บอกจะเอ่อให้ไอ้นั่นไอ้นี่เอาทำสัญญาก่อนดีกว่าเดี๋ยวเออ
อ่าก็ดีเหมือนกันนะครับ
นะ
ทำไว้เลย
เออ อ่านั่นคือเรื่อง อ่าสัญญานะฮะอ่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เราค้างกันค้างกันไว้เรื่อง
ครับ มันจะ สัญญาจำนอง
อ่าสัญญาจำนอง
เมื่อกี้ขายฝากไปแล้ว
ขายฝากจบไปละ
ทีนี้มา จำนองเนี่ยจำนองแล้วทีนี้จำนองเนี่ยพูดง่ายว่า
ครับ ครับ
ต่างกับขายฝากอยู่นิดเดียว
ครับ
คือว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยไม่โอน
อ่า
อ่าไม่โอนยังเป็นของ ของใครครับ
ของลูกหนี้อยู่
ใช่ยังเป็นของยังเป็นของเจ้าเจ้าของที่ดินอยู่
อ่าผู้ที่ผู้ที่นำ อ่าเจ้าของที่ดินอยู่
ครับ
นะฮะยังเป็นของอ่าผู้ที่ไปกู้เงินเขาเนี่ยนะฮะผู้ที่เอาที่ดินไปจำนองเนี่ยยัง
ใช่ คือพูดง่ายว่าการจำนองเนี่ยคือการเอาที่ดินเนี่ยเอาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ไป เป็นหลักประกัน
อ่า
อ่าเป็นหลักประกันไว้เฉยๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ไปยกให้เขาเลยอ่าครับ
ไปยกให้ ไม่ใช่ไปยกให้เขา เอาเป็นหลักประกันไว้
ครับ
นะครับอ่า แล้วก็มีการทำสัญญาจำนองนะครับการจำนองนี่ก็ต้อง
เมื่อ ครับ
จดทะเบียน
เออ
อ่าที่
สำนักงานที่ดินเหมือนกัน
สำนักงานที่ดินเหมือนกันนะครับทำกันเอง
นะฮะ ไม่ได้
ไม่ได้นะครับจะมาเขียนกันเองว่า
อ่านะฮะ
จำนองจำนองจำนอง
ครับ
ไม่ได้นะครับกฎหมายบอกว่าต้องทำที่สำนักงานที่ดิน
ไม่ได้ไม่ได้ ครับ
แต่ที่พบเห็นกันบ่อยๆ
ครับ
นะครับ ก็จะเอาโฉนดเนี่ย
อ่า
มาให้ยึดถือไว้
ใช่ฮะ
อ่าอันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าจำนองนะครับ
อ่าไม่ได้
คือที่เห็นกันบ่อยเนี่ยก็คือทำสัญญากู้กันนะครับแล้วก็เอาโฉนดมาให้
ครับ
มาให้ไว้เนี่ยอย่างอย่างผมกู้เงินทนายสุริยนต์เนี่ยนะครับผมก็มีโฉนดอยู่ผมก็เอาโฉนดให้ทนายสุริยนต์ยึดไว้
ครับ อ่าเอาต้นฉบับโฉนดเลยตาคุดเนี่ยนะมาให้เลยนะฮะ
ให้เลย อ่าแล้วก็ระบุในสัญญากู้อ่ะเอาโฉนดที่ดินแปลงเนี่ยอ่า
ครับ
ให้ไว้
อ่า
จำนองไว้
อ่า
อ่าแต่จริงๆไม่ใช่แต่จริงๆนั่นคือการจำนำ
จำเขาเรียกอะไรจำนำโฉนดเลย
อ่า จำนำกระดาษครับจำนำโฉนดคือจำนำกระดาษคือพูดง่ายๆว่าเอ่อกระดาษแผ่นนั้นนะครับมีมูลค่าเท่าไหร่เช่นมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
<laughs> กระดาษเหรอ อ่า อืม อืม
ก็คือจำนำไว้อ่าแต่แต่
<laughs>
แต่ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยสิทธิ ในทางกฎหมายเนี่ยเมื่อเราเอาให้โฉนดเขายึดถือไว้แล้วเนี่ย
ครับ
อืมถามว่าสิทธิเราก็หายไปเยอะนะครับ
อืม
ถามว่าเราจะเอาโฉนดแปลงนั้นไปขาย จะขายก็ไม่ได้เขายึดไว้
ก็ ก็ไม่ได้ใช่
อืมทำอะไรก็ไม่ได้
ฮะอันนี้เราอันนี้เราพูด ถึงในส่วนของคนที่ไปกู้เงิน
ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเราพูดถึงคนที่เป็นเจ้าหนี้คนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าก็ก็ต้องดูให้ดีก็ต้องดูให้ดีว่าถ้าเกิดว่าเขามีคนมากู้เงินเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
มากู้เงินสมมติทนายพุทธิธรมากู้เงินผมเนี่ย
ครับ
ผมก็ให้กู้ไปแล้วให้พุทธิธรเนี่ยเอาโฉนดต้นฉบับโฉนดที่ดินเนี่ย
ครับ
เอามาให้ผมไว้โดยที่ไม่ไปทำสัญญาจำนองกันที่สำนักงานที่ดิน
อืม ครับ
นะฮะ วันนี้คืนดีทนายพุทธิธรอาจจะไปแจ้งความว่าโฉนดแปลงเนี้ยหาย
อืม ครับ
และไปขอออกใบแทน
อืมคือคือออกขอออกโฉนดใบใหม่
ที่สำนักงานที่ดิน อ่าครับ
ซึ่งซึ่งภาษาทางอ่าทางประมวลกฎหมายที่ดินเขาเรียกใบแทน
ครับ
อ่าเขาเรียกใบแทน
ครับ
ก็คือโฉนดนี่แหละ
ใช่
นะครับ แล้วก็เอาโฉนดแปลงนั้น
ไปจำหน่ายจ่ายโอนไปขายไปจำนองอ่า
ไปขาย อ๋อแสดงว่า
นะขายฝากได้
อ่าโฉนดใบที่ผมให้ทนายสุริยนต์ยึดถือไว้เนี่ย
ครับ ก็เป็น
ก็มีเป็นโมฆะ
เป็น เป็นเศษกระดาษเลย
เศษกระดาษเลยใช้ไม่ได้เลย
อ่าใช้ไม่ได้เลย
ครับตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ
นะฮะ อันนี้คือในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าของเงิน ผู้ที่เป็นเจ้าหนี้
ครับ ต้องระวัง
ต้องระวัง
ต้องตรวจสอบให้ดี
อ่า ไม่ใช่ เอาเอ้ย ถือยึดถือไว้ แต่แผ่นกระดาษ มันก็ได้แค่แผ่นกระดาษ
อืม
นะครับ นี่คือ อ่า ถ้า ถ้าจะให้ อ่า มั่นคงเนี่ยก็ต้องไปจดทะเบียนจำนอง
ครับ
ที่สำนักงานที่ดิน
อืม ครับ
ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมให้หลวง
ใช่
นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ทำกันเอง นะฮะ
แล้วก็จดเสร็จเนี่ยเราก็เราถึงจะได้ยึดถือโฉนด
ครับ
ไว้
อ่า
อ่า
นี่ในส่วนของเจ้าของเงินนี่ก็จะได้
ทุ ใช่
ยึดถือโฉนดไว้เนี่ยเป็นหลักประกัน
พร้อมกับสัญญาจำนอง
ครับ ทีนี้ถ้าทนายวุฒิธรเนี่ยเมื่อไปจดทะเบียนจำนองแล้วเนี่ยจะนำที่ดินแปลงเนี้ย ไปอ่าไปบอกว่าโฉนดหาย แล้วไปขอออกใบใหม่เงี้ยมันก็ทำไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
อ่านะครับเพราะว่าได้มีการจดทะเบียนจำนองมาที่สำนักงานที่ดินแล้ว
อื
อ่า
ม
นะฮะ
อันนี้
มันต่างกับการขายฝาก
ครับ
ตรงที่ว่าไอ้เรื่องขายฝากเนี่ยกรรมสิทธิ์มันโอนไปเลย
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเป็นการจำนองที่ดินเนี่ยกรรมสิทธิ์ยังไม่โอน
ยังอยู่ยังอยู่ที่เจ้าของที่ดินใช่ไหมครับ
ยังอยู่ ยังอยู่ที่เจ้าของที่ดิน เพราะฉะนั้นการที่ทำประโยชน์ในที่ดินเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยก็ยังเข้าสามารถเข้าไปทำประโยชน์
อ๋อ คือเราจำนองเนี่ยนะครับเขาก็แค่ยึดถือยึดโฉนดไว้ที่เขาใช่ไหม
ในที่ดินได้ ครับ ใช่ใช่
กรรมสิทธิ์ก็ยังอยู่ที่เรา
ถูก
เรา เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยเราก็ยังใช้ที่ดินได้อยู่
ครับยังใช้ที่ดินได้อยู่
พูดง่ายว่ายังทำประโยชน์ได้อยู่
ใช่
ทำอะไรอยู่ก็ทำไป
อ่า
ยังมีบ้าน ก็ยังอยู่อาศัยได้ตามปกติ
ครับ อ่า
ยกเว้น
ยังไงครับ
ยกเว้นอาจจะมีเงื่อนไขว่า อา อาจจะอาจจะเป็นที่ดินเป็นไร่เป็นสวนอาจจะให้ผู้รับจำนองเนี่ยเขาเข้ามาทำประโยชน์อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ
อ๋อขออ่าใช่ อืมอืม ครับ อ่างั้นก็ว่าไปให้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่า ถ้าหาก ผู้อ่าจำนองเนี่ย
ครับ
ผิดนัด คือหมายถึงว่าทนายพุทธิธรมาจำนองที่ดินกับผมไว้เนี่ยมีกำหนดสองปี
อืม ครับ ผมไม่มาไทย
นะฮะ อ่าสองปีเนี่ยไม่นำเงินดอกเบี้ยมาให้ไม่เงินนำเงินต้นมาให้เลย
มาถ่ายถอน ครับ
นะฮะกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยก็ยังไม่โอนมาให้ผมนะ
อื
อ่านะฮะแตกต่างกับขายฝาก
ม ครับ อืม
ดีกว่า <laughs> ดีกว่าในเชิงของคนที่เป็นลูกหนี้
ครับ
นะฮะ
ก็คือกรรมสิทธิ์ยังไม่โอนยังไงก็ไม่โอน
ยังไม่โอนยังไงก็ยังไม่โอนนะฮะ
จนกว่า
ต้องฟ้องต่อศาล
ให้มีการบังคับ
บังคับคดี
บังคับจำนองใช่ไหมอืม
ครับต้องให้มีการบังคับจำนอง
ครับ
ถึง
พูดง่ายว่าต้องต้องต้องเป็นคดีความแน่
ต้องเป็นคดีนะฮะ
ครับ
จู่ๆมันจะโอนไปโดยอัตโนมัติเลยเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ได้ นะครับ
อ่ามันต้องมี
ยกเว้นว่าเราเอาเงินไปไถ่แล้วเจ้าหนี้เขายอมปลดจำนองให้เรา
ครับ
อย่างนั้นก็ก็ได้รับคืนไป
อันก็รับคืนได้
ครับ
นะฮะแต่ถ้าไม่ไทย แล้วโฉนดที่ดินกรรมสิทธิ์ที่ดินมันจะโอนไปให้กับเจ้าหนี้เลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ได้ก็ก็ยังสิทธิก็ยังอยู่กับเรา
นะ สิทธิยังอยู่กับเรา
กรรมสิทธิ์ก็ยังอยู่กับเรา
ครับ
ทีนี้เจ้าหนี้ทำไงครับทีนี้
ก็ต้องไปฟ้องต่อศาลนะฮะเพื่อให้ศาล
อืม
มี ฟ้องฟ้องเรียกว่าฟ้องบังคับจำนอง
อืมคือผิดสัญญาจำนองพูดง่ายๆนะครับ
นะฮะฟ้องบังคับจำนอง ครับ ครับ เราต้องมีขั้นตอนอีก
อืม
ขายทอดตลาด
ครับ
นะฮะ ถ้าเจ้าหนี้ซื้อได้ ก็ตกเป็นของเจ้าหนี้
คือฟ้องแล้วชนะแล้ว
ครับ ครับ
ยึดแล้ว
ครับ
ขายอีก
อ่ามันมีขั้นตอนในการขายทอดต้ลาดอีก
โอ ขายพอขายแล้ว <laughs> เนี่ยถึงจะจบเนี่ย
ขายขายเนี่ยเจ้าหนี้อาจจะไม่ได้ก็ได้
อืม
อาจจะเป็นบุคคลภายนอกมาซื้อก็ได้
บุคคลภายนอก ที่มาสู้ราคาใช่ไหมครับอืมครับ
อ่าใช่ นะฮะเพราะนั้นการจำนองเนี่ยขั้นตอนกว่าจะตกกรรมสิทธิ์กว่าจะตกกับบุคคลเนี่ย ใช้เวลา
หรือไม่กว่าจะกว่าที่เจ้าหนี้จะได้รับชำระหนี้เนี่ย
ครับ
ก็คงต้องใช้เวลานาน
เวลานะฮะ
นะครับไม่เหมือนขายฝาก
อ่า ไม่เป็นใครฝากครับ
ขายฝากนี้ไม่ต้องไม่ต้องผ่านขั้นตอน
ครับ
ทางศาล
อ่าอันนี้เราพูดเปรียบเทียบให้ฟังเลยนะฮะท่านผู้ใดที่เป็น ผู้ให้กู้ก็จะเลือกใช้วิธีไหนก็ลองดู
ครับ ก็ลองดูเราเราไม่แนะนำนะคือแต่เราก็พูดไปว่าอาจจะขายฝากมันอย่างนี้
ไม่แนะนำ ครับ อ่า
จำนองก็อย่างนี้
อ่าใช่แต่ท่านผู้ที่เป็นลูกหนี้
ครับ
ท่านก็ลองดูว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
ครับ
ลองเลือกใช้ดู
อืม
นะนะฮะนี่ให้ความรู้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
ครับ แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าจะขายฝากหรือจำนองเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เจตนาในการทำสัญญาเนี่ย ต้องต้องตรงกันก่อน
ครับ
อืมไม่ใช่ว่า
อืม
จำนองกันเท่านี้แต่จริงๆเอาเงินกันไปเท่านั้น
ครับ อืมมัน
อืมคือเจตนาไม่ตรงกัน
ไม่ตรงนะฮะ
อย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมาทะเลาะกันทีหลัง
ใช่แต่ทางสำนักงานที่ดินเนี่ยโดยหลักเขาก็จะถามก่อน
นะครับ ครับ
นะฮะก่อนที่จะจดทะเบียนเนี่ยเขาจะถามว่าได้รับเงินกันครบถ้วนแล้วนะ
อืม
อ่านะฮะเพราะนั้นเราก็ต้อง แจ้งเข้าไปถ้ายังไม่ครบก็ต้องแจ้งเข้าไป นะฮะเขาก็จะไม่จดทะเบียนจำนองให้
อืม ครับ
นะฮะ ประเด็นต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
อ่าถ้าเป็นการ กู้เงินแล้วเป็นการจำนองกันโดยบุคคลธรรมดานะฮะสมมุติผม อ่าเป็นผู้ให้ทนายพุทธิธรเนี่ยกู้เนี่ยทนายพุทธิธรก็มาจำนองที่ดินไว้กับผม
ครับ
นะฮะ แบบนี้ถ้า ไม่มีข้อตกลงอย่างอื่น
ครับ
นะฮะเมื่อขายทอดตลาดแล้วเนี่ย ขายทอดตลาดสมมติทนายพุทธิธรไม่มาไถ่
อืม
ไม่มาไถ่ก็มีการผมก็ฟ้องร้องบังคับคดีไปตามกฎหมาย
ครับ
นะฮะไปจนถึงการขายทอดตลาด
ครับ
เมื่อขายทอดตลาดแล้วได้เงิน
ครับ
สุทธิเท่าไหร่เนี่ย
อืม
อ่า
เจ้าหนี้
แม้นจะไม่ครบตามจำนวนหนี้
อ๋อ
นะฮะแม้นจะไม่ครบตามจำนวนหนี้
ครับครับ
ก็คือยุติแค่นั้น
ครับ
นะฮะก็คือยุติแค่นั้นสมมุติว่าเป็นหนี้กันหนึ่งแสนแต่ขายที่ดินแปลงนี้ได้เพียงแค่เก้าหมื่น
ครับ ครับ
ก็ยุติ
อืม
ผมก็ได้รับชำระหนี้เก้าหมื่น
ครับ
นะฮะหรือถ้าผมเป็นคนซื้อเองผมเป็นคนซื้อที่ดินเอง
ครับ
ก็ กรรมสิทธิ์ ก็โอนมาที่ผมนะฮะในราคา
อืม
เก้าหมื่น ก็จบ
ครับ
ผมจะไปบังคับคดีบังคับคดีในส่วนต่างอีก หนึ่งหมื่น บาทจากทนายพุทธิธรเนี่ยไม่ได้
ครับ
เพราะในการจดทะเบียนจำนองไม่ได้มีบอกระบุในเรื่องอื่นนะฮะแต่ท่านสังเกตไหมครับว่า
อืม
ธนาคารเนี่ย
จะยกเว้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
อ่าเรายกเว้นประเด็นนี้
ครับ
อ่า